เสาร์เมื่อกี้นี่มาสวนนี่ โอ้ย ภารกิจข่อยจะแม่นมาหลายแท้ ข่อยคิดถึงตรงนี้แล้วข่อยละเมื่อยเมื่อยล้าเลย เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์เนาะ ข่อยเฮ็ดงานเต็มเวลาเนาะ บัดทีเนี้ยเวลาเลิกงานมาประมาณบ่าย 3 ครึ่งแม่นบ่ทุกคน ก็เลยแค่ครึ่งชั่วโมง ตั้งแต่ 4 โมงแลงเนาะ ฟ้ามืดแล้ว ก็เลยมีเวลาได้แต่มาสวนในวันเสาร์กับวันอาทิตย์ มื้อนี้นะมาถึงเนาะ โอ้ย หมู่เจ้าเอ้ย ข่อยละเสียดายแอปเปิลหลาย มันหล่นเนาะจ้า ข่อยก็เลยบอกตาหมูว่า เก็บแอปเปิลที่ร่วงนั่นน่ะ เอาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักต่อซะ บัดนี้มาเบิ่งบรรยากาศในล็อก 3 นะคะ ก็ฮกฮก นี่จ้า นางก็มาแล้วนะ เก็บไอ้แอปเปิลจากล็อก 6 มา นางก็ถามว่าไปเฮ็ดจั่งใด ออมสินก็เลยว่าไปเนี่ย ไปสับ ไปสับให้ละเอียด เอามีดน้อยๆเด้อ ข่อยก็ว่าจั่งซี้ล่ะ นางก็แบบมีดน้อยคัก มีดอิโต้เลยจ้า ข่อยก็เอาที่นางสบายใจ ข่อยก็ว่าระวังมือเด้อ ระวังมือเด้อ ข่อยก็บอกนางเนาะ เบิ่งว่า โอ้ย ตายตาย คักมักแน่กับมีดอิโต้เนาะ ข่อยอยากสิบอกว่าช่วงที่ข่อยส่งมีดอิโต้มาแม่นบ่ แล้วก็มีดบักขอ แล้วก็ไอ้อีถากเนาะ ที่จะมาถางหญ้านะ ข่อยส่งมา ข่อยจ่ายเงินไปประมาณ 7,000 เฉพาะค่าส่งนะ แล้วที่สำคัญนะ มาถึงสกอตแลนด์นะ ข่อยต้องไปจ่ายภาษีอีกนะ ประมาณ 25 พาวด์นี่แหละ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็สิอยู่ประมาณเพิ่มอีก 400-500 ช่วงที่ส่งมาจากไทยน่ะ จ่ายไปประมาณ 4,000 นางก็โวยวายเด้อ บอกว่า โอ๊ย บ่ต้องส่ง บ่ต้องส่ง เห็นบ่ทุกคน พอส่งมาแล้วไผใช้ ก็นางนั่นล่ะใช้ หั้นข่อยว่า 4,000 แม่นบ่ บ่แม่นเด้อจ้า ประมาณ 7,700 นี่ล่ะ ที่ส่งมา ถ้าหมู่เจ้าพอจำได้บ่จ้า มาทุกคน มื้อนี้ออมสินนะคะ ก็สิมาหมักปุ๋ยเศษอาหารเนาะจ้าเนาะ โดยการใช้นะคะ ใบไม้นะคะ เอาไปชุบน้ำก่อนเนาะ ให้มันเปียกๆนะคะ แล้วตรงกลางนะคะ ออมสินก็สิใส่เศษอาหารเนาะค่ะ ลงไป ไอ้ที่มันเป็นสีดำๆนี่เนาะจ้า ก็คือปุ๋ยหมักนะคะ ที่หมักไว้ก่อนหน้านั้น แล้วมันมีไส้เดือนเยอะนะคะ ออมสินก็เลยเอามากลบๆเพิ่มเข้าไปเนาะจ้ะ แล้วก็ตามด้วยใบไม้เพิ่มนะจ๊ะ แล้วก็ใส่เศษอาหารตรงกลางเนาะจ้ะ ขอบๆนี่คือให้มีแต่ใบไม้นะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนข้างในเนี่ยจะเป็นเศษอาหารล้วนๆเลย สีดำนี่ก็เป็นปุ๋ยหมักเพิ่มไปอีกชั้นจ้า เฮ็ดแบบนี้ล่ะ มันถึงป้องกันบ่ให้แมวน่ะมาคุ้ยเศษอาหารได้ เพราะว่าเฮาสิไว้ตรงกลางเนาะ หม่องขอบๆก็จะเป็นใบไม้เนาะจ้ะ ถึงเขาคุ้ย คุ้ยได้แค่นิดนึงเนาะจ้ะ มันคุ้ยเข้าไปลึกๆไม่ได้เนาะ ช่วงที่ออมสินกำลังหมักเศษพืชเศษอาหาร ตาหมูก็ถามว่า เธอสิให้ฉันเฮ็ดอีหยัง ออมสินก็เลยว่าถอนคะน้าเลยเนาะจ้ะ เพราะว่าออมสินน่ะจะเอาพลาสติกมาคลุมเลย บางทีออมสินอาจจะไปเปลี่ยนไอเดียใหม่นะ แต่ว่าตอนนี้คือให้นางถอนแล้วก็คลุมไว้แบบนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้นะ ออมสินก็สิเฮ็ดได้อยู่บ่กี่อย่างหรอกทุกคน เพราะว่าด้วยอากาศด้วย และอากาศมันหนาวนำเนาะจ้ะ สิ่งที่เฮ็ดได้ก็คือมีการหมักปุ๋ยนะคะ แล้วออมสินก็สิเอาไอ้พวกใบไม้เนาะ ที่เอามาจากโรงงานนั่นล่ะ เอามาชุบน้ำแล้วก็ใส่ถุงดำไว้ก่อน เวลาเฮามีเศษอาหารเพิ่มเนาะนะคะ ก็สิเอาใบไม้ที่เฮาเฮ็ดเปียกๆนั่นล่ะ เอาไว้ขอบๆ แล้วเอาเศษอาหารไว้ตรงกลางในตะกร้าสีขาวนี่ ถ้าตะกร้าสีขาวนี่เต็มนะคะ ออมสินก็จะไปซื้อถุงนะคะ เอามาใส่นะ เป็นถุงแยกต่างหาก ออมสินจะพยายามทำปุ๋ยหมักเศษอาหารให้ได้เยอะที่สุด เพื่อใช้ในสวนของเฮา ที่เห็นออมสินเก็บอยู่นี่ก็คือปุ๋ยหมักที่ออมสินหมักไว้ประมาณ 3-4 เดือน จะเป็นปุ๋ยหมักเศษอาหารนะ เพิ่งเอาออกจากตะกร้านะคะ เพราะว่าออมสินได้เตรียมตะกร้าไว้สำหรับหมักเศษอาหารต่อไปจ้า ส่วนปุ๋ยหมักในถังนี่ออมสินจะไปใส่ถุงไว้แยกต่างหากนะคะ ไว้สำหรับใส่ปุ๋ยปีหน้าจ้า